ChanGamer มันไปแล้วฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีใช่
เฮ้ยอะไรกระจกสะท้อนบาปของคุณ
เฮ้ย ฮะ ใครอยู่ด้านหลัง
สวัสดีครับเฮ้ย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 ไม่มีคนนี่เฮ้ยมันเกาะ ผีชัตเตอร์กดติดวิญญาณเอ้ยอะไรอะไรอะไรอ่ะโอ้ความมืดมิดมันจะกลืนกินเจ้าแล้วเฮ้ยเร็วเร็วเข้าเฮ้ย หาหมอโอ้ยเฮ้ยต้องหาหมอผีแล้วทำไมหัวมันหมุนอย่างนั้นได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่จิมมี่โดน ผีเข้า
เฮ้ย เฮ้ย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 ช่วยช่วยช่วยเฮ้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 ยปัดเป่าเร็วปัดเป่าปัดเป่ากันเองเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะโอเควันนี้เราอยู่แมปอะไรฮะ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
<laughs> เยอะเอาเฮ้ยมึงไม่ได้ยินเสียงใครเมื่อกี้ <laughs> เรามาไล่ผีกันนะฮะโอเคฮะเรามาช่วยคนนะวันนี้เป็นไงไปชมกันเลยฮะ let's go
จิมมี่ต้นไม้เราแทน
โอเคไปกันเลยไหมไปกันเลยไหมเฮ้ยทำไมอันนี้มันเขย่าได้อะ
ใช่มันคือ
ก็ผมเชื่อไง
<laughs> เอาเหรอเอาไปกันเลยฮะไปกันเลยฮะโอเคฮะ
เกิดเห็นผมเดินกระตุกก็ไม่แปลกนะ
โอเคทำไมจะเดินกระตุกกระตุกกระตักอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยหนูผมต้องการออกก่อน
โอเคโอเคฮะ007 N7 นี่ใครอ่ะใช่พวกเราไหมไม่ใช่อูวิวอูวิวด้วย
ไม่
อันนี้เราสองคนถูกปะ
ไม่ใช่มัน
เอาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเอาเดี๋ยวตาม
นี่
ไปอ่านว่าอะไร fall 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 ใช่ป่ะ
นี่สามคน วิ่งเลยวิ่งเลย
เอาโอเคเข้าแล้วอ่านว่าอะไร fall เหรอ
เฝ้า
fall โอเคโอเคโอเค let's go เย่
คือยังไงอ่ะผมยัง
แต่เน็ตผมกากหน่อย
เออ
ไม่เคยเล่นเลยมันยากกลัว
นะรอ
อุ้ย
ไหมมันน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวนะแบบเหลี่ยม
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้กลัวอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคเฮ้ยทำไมมีไม้กางเขนอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
กล้าเขียน
สวัสดีครับ
มันให้เอา
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ไม้กางเขนไปผนึก
เราเป็นหมอผีเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อกดหน้ากางเขนเพื่อสวัสดี
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเลยฮะไปเลยฮะโอเคอุ้ยบรรยากาศดีอ่ะน่าเดินปิกนิกอะ
อีใส่ต้นไม้ดีกว่าเผื่อต้นไม้มีผี เผื่อต้นไม้มีผี
โอเคฮะ อุ้ยอะไรอ่ะ
อี
เยอะเสียงใคร
God but the killing body
ยัง
เออแต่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 
มันวิ่งไม่ได้เหรอ
กดมาเจอวิ่งได้ปะกดวิ่งได้ปะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเข้าบ้านเดี๋ยวถ้าเกิดเราเข้าบ้านเดี๋ยวมันก็วิ่งได้เอง
เอาเหรอมันวิ่งให้เองเหรออันนี้มันสุสานนี่
เฮ้ยเราต้องลอง
นี่มีสุสานด้วย
เราจำเป็นจะต้องมี
อันเนี้ยเฮ้ยมีหลุมศพใครเอ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อนี่ไงผนึกนี้
เฮ้ยอ๋ออ๋อได้ด้วยเหรอโอ้เอา
เอ้าปีบเลยเหรอ
โอเคอันนี้เราทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมรู้ว่าเราจะผนึกยังไง
ปัดเป่าเหรอปัดเป่าเหรอ
โอเคอะถ้าเกิดเราถือไม้กางเขนแล้วถ้าเก
อ๋อ
เฮ้ยมีคนิอยู่บน
ฮะ
ดสิ่งของนั้นมันเรืองแสง
ส้วม
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนอ่ะใครอยู่สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนด้วย
สวัสดีครับแมรี่แมรี่แม่นี่คนนี้เขาชื่อแมรี่
โอเค อุ้ยเสียงอะไร
หรือเปล่า
โอเคเอ้ยอันนี้ใครต้องคุยกับเขาเหรอ
มันอ๋อเสียงเน็ตกาก
เสียงวิทวิทวิท
เฮ้ยทุกคนเจอผีแล้วทุกคนเจอผีแล้ว
ไหนอ่ะ
ไหน
เรื่องแสงไหมเนี่ยมันก็เขียนเรื่องแสงเนี่ย
ไหนนะ อ๋อเราต้องเข้ามาปัดเป่าอย่าง
ผนึก
อันไหนเรื่องแสงก็คือยังไงอ่ะ
เงี้ยเหรออ๋อ โอเค
อันไหนเรื่องถ้าเกิดมันก็เขียนเรื่องแสงก็คือมันมีผี
อ๋อ
ไก่ฮะวิญญาณไก่
ไหนวิญญาณไก่
วิญญาณไก่
<laughs> วิญญาณไก่ด้วยเหรอ เฮ้ยไม่มีกุญแจไม่มีกุญแจข้างบนข้างบนข้างบนแล้วนี่เราปัดเป่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวอ๋อนี่
เฮ้ยโมนาลิซาเป็นผี
โอเครูปโมนาลิซาปัดเป่าปัดเป่า เฮ้ยหนุกดีหนุกดี
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
โอเคโอ
เฮ้ย้มี
เฮ้ยตุ๊กตา
มีโอ้มีเฮ้ยมีวิญญาณออกไปแล้วโอ้โห
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
ไหนไหนผีในส้วมไม่ผีในส้วมหายไปแล้ว
เอ้ามีผีในส้วมด้วยเหรอไหนไหนไหนอ๋อเนี่ยเหรอที่บอกว่าผีในส้วม
ไม่ที่จริงมัน
อันนี้ลุงคนได้เป็นผีไหม
ไม่ใช่หรอก
เฮ้ยอะไรเอาใครปิดประตูเอาเฮ้ยนี่ไงคุณลุงเปเตอร์
คุณลุงปีเตอร์
คุณลุง The Painter
เอาเพนเตอร์ไม่ใช่ปีเตอร์
เฮ้ยตอนนี้เจอหัวกะโหลก
เฮ้ยเอาใครปิดประตูเปิดประตูเอาเฮ้ยผีประตูผีประตู
กะโหลกมา ทุบกะโหลกมา
เฮ้ยเอาได้แล้วเหรอฮะเอาไวจังโอ
ได้แล้วครับ
ตรงนี้ด้าน
เคฮะ
เออ
หลัง
เอา
เราต้องหาทางเข้าลงไปชั้นใต้ดินก่อนเพื่อไปสู้กับ
ไหนไหน เมื่อกี้มันเหมือนมีกุญแจใช่ป่ะได้กุญแจยังอ่ะเอออุ้ยเอาใคร
ต้องไปตีกับหลาน
ใครปิดประตูใครปิดประตู
ผี ทะเลาะกับประตูอีกแล้วประตูทะเลาะกับประตู
เฮ้ยด้านบนนี้มันไปมันได้
นี่ไงไม่
ไหนไหนไหน
มีฉันเจอหน้ากากโนรีแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนกันมาอยู่ไหนกันอ่ะเอาเดี๋ยวนะ
เฮ้ยได้กุญแจมาแล้ว
งงทางแล้วงงทาง
กุญแจมาแล้ว
เอาได้กุญแจแล้วเอาไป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 
เฮ้ยทุกคน
มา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 ไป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 
ลงมาลงมา
ไหนอะทางไปอยู่ตรงไหนก็อ๋องงงงงงโอเค
แกตกไปก็ไปไฟกับหลาน
อ๋อนี่เปิดไม่ได้โอเค
นี่ไง เฮ้ยนี่มัน combat dummy นี่หว่าอันนี้มัน combat dummy
ไหนไหน โอ้ยมืดอ่ะมืดอ่ะ
อันนี้มัน combat dummy
ทำไมเฮ้ยโอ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 ้ยขับไล่ด้วยอุ้ยตรงนี้มันทำไมมีพลังเยอะจังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กใครไขประตูอ่ะเฮ้ยเปิดไฟเปิดไฟได้นี่เปิดไฟได้เปิดสวิตช์ก่อนแป๊บนึงฮะเออโอเค นี่อุ้ยมีใครยืนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะทำไมโดนขังไว้อ่ะ
เดี๋ยวขอดูหน้าตามอยากดูอ่ะ
อุ้ย เขาเปิดไม่ได้อ่ะ
บิลลี่ บิลลี่
อุ้ยแล้วดูดิ
บิลลี่
ไม้กางเขนเราเรืองแสงตลอดเวลาเลยอ่ะอุ้ย
เขาเป็นผีไงเขาเป็นผี
เอาเขาโดนผีสิงเหรอ
เฮลมี
เอลมี
เกิดอะไรขึ้น
หายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ
จะไปกลัวทำไมล่ะ
เฮ้ย เอาอะไรอะไรทำอะไร
ฮานะ
เฮ้ยอะไรอะไรอ๋อนี่ไงเนี่ยโอ้ยเอ้ย มีเกตพลังขึ้นแล้วอ้าวไม่รู้แล้วใส่อย่างเดียวแล้วลุมลุม <laughs> ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมาก
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
เออใช่ลืมบอกไปเราตายได้เราสามารถตายได้
ฮะ เอา ตายได้ด้วยเหรอเราต้องสู้กับบอสเหรอ
หมายถึงว่าเราสามารถตายได้ Why are you doing this?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
Why do you keep me down here and hurt me?
เออไม่เจ็บอ่ะ
Now is my turn.
Now
เอากลับไม่ได้แล้วกูเอาเดี๋ยวอ้าวกลับไม่ได้อ้าวกลับไม่ได้แล้วประตูล็อกเฮ้ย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 ดูหน้ามันดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ โอ้ยไม่เอาลูกผีเขาไม่ใช่ลูกผี
เฮ้ยเฮ้ยเอาให้มันออกมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันออกมาข้างนอกได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยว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 บอสเหรอบอสเหรอบอสเฮ้ยอ่ะไม่รู้แล้วปัดเป่าอย่างเดียวแล้วเอาเฮ้ยอะไรเอา
เอ้ย ตายง่ายมาก
เฮ้ย เอาตายแล้วเหรอ โอ
เออทุกค้น
my lord โอ้บิลลี่
มันจะมีปีศาจออกมาเป็นช่วง
เราต้องหยุดบิลลี่นะ
ช่วยกันช่วยกัน
อ๋อต้องทำอ๋อนี่นะ
ช่วยกันช่วยกัน
อ๋อช่วยกันช่วยกันโอ้โอเคได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้วโอเค <laughs> กุญแจใหญ่
จิมมี่นายเหลือ Robux ไหมจะได้
โอเค ว้าโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่เหลือนะ
โอเคฮะ
ไม่เหลือนะ
ลุงชาญครับพี่ชาญครับเหลือ Robux ไหมครับ
No have money ฮะ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
พี่ชาย
ฮะ
ทำไมรู้สึกว่ามันดูแปลกๆไปทั้งๆที่เราก็เข้ามาแบบปกตินะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้าตรงนี้มันเคยมีประตูล็อกงี้เหรอ
แล้วอะไรเนี่ยมีตุ๊กตาวูดู
ไหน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 อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ตุ๊กตาบูดูตุ๊กตาบูดูบาริโกฮาโล
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรวิญญาณ
เมื่อกี้อะไรวะ
ตกใจเล็กน้อย
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
<laughs> ตกใจเล็กน้อย เอ้าเอาไปไหนต่องงทางกันเนี่ยงงทางกันเนี่ยเดี๋ยวนะ อ๋อให้เรากำจัดให้หมดเหรอหรือว่าไง
หรือว่าเรา ชั้นบน
ทุกคนฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เสียงฉันได้ยินเสียงแก๊บๆมาจากด้านบนอ่ะ
ชั้นบนชั้นบน คน
อะไรอะอะไรอะ
เราไปช่วยลุงดูดีดูสภาพลุงดิ
ทุกคนฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อยู่ด้านบนอ่ะ
อะไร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  เอาเหรอเอาเหรอไหนไหนไหน
ดูดิเกิดอะไรขึ้นกับลุงเลื่อนดิ
ไหนอุ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดเลือดมีมือตรงนี้ด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะเออเอาไปไหนกัน
เฮ้ยทุกคน ตุ๊กตาตุ๊กตา
เออ
ตายางตุ๊กตายาง
เฮ้ยได้กุญแจได้กุญแจอ๋อโอเค ไปเลยฮะไปเลยฮะ เปิดประตูฮะเปิดประตูโอเค
ฮะฉันไม่ได้
โอเค
ลุง
อ้าวลุงหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเอา
ใช่ลุงโดนฆาตกรรมผมไม่เชื่อก็ดูรอยเลือด
อ๋อมันขึ้นนี่ได้เหรออ๋อขึ้นก็ขึ้นขึ้นก็ขึ้น
คนขึ้นมาเร็ว โอ้ no บิลลี่
อะไร บิลลี่เป็นไรเฮ้ย บิลลี่นายอยู่นี่อุ้ยเหลืองแสงอะเฮ้ยไม้กางเขนเราเรืองแสงอะ
อันนี้บิลลี่ตัวจริงอันนี้คือบิลลี่อันนี้บิลลี่ตัวจริง
อ๋อ อุ้ยบิลลี่
Holy command
นายโดนความมืดครอบงำใช่ไหมนาย darkness โอเค รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะช่วยเขาหน่อยแล้วโอเค
ทุกคน
บิลลี่
รู้สึก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บช่วย
ลุงตา ด้านรอบมันดูแปลกๆไง
เออ
เหมือนเปลี่ยนสถานที่อ่ะ
เอาเหรอไม่ใช่ที่เดิมเหรอ
นั่นแหละตรงนั้นอ่ะ ลองดูลองส่องหน้าต่างดูอ่ะลองส่องหน้าต่างดู
ไหน เออแฮะอ้าวทำไมอ่ะ
อย่าบอกนะอ๋อผมเคยดูพี่แป้งเขาเล่นอยู่มันต้องตอบคำถามแล้วมันจะมีคำถามเกี่ยวกับว่า Roblox เกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่
เอาแล้วจะรู้ไหมเนี่ยโอ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ย
ผมรู้2006 2006 Roblox 2006
เอาโอเคโอเค อย่างนี้ก็สบายใจแล้วโอเค ฉันไม่ใช่บิลลี่นะเฮ้ยอ้าวเฮ้
แล้ว มันก็บอกว่า
ย
แล้วมันจะมี
เฮ้ย ไม่ไฟ
ที่ว่า
ไม่ไฟ
ไป
เฮ้ยไม่ไฟเฮ้ยมันมองหน้าด้วยไม่ไฟไฟไหม้
บิลลี่
ไม่มีใครแก้ด้วยอุ้ยทำไมตัวดำอ่ะ
เจี้ยนี่
เฮ้ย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 
เรียบร้อยบิลลี่
จ้า
เฮ้ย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 
บิลลี่กับบิลลี่กันนี่กันนี่กันนี่กัน
แล้วไปยืนอยู่บนอุ้ยอุ้ยดูหน้ามันดิดูหน้ามันดิเฮ้ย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 ฉันต้องการอิสระ
พี่แป้งเคยบอกว่า
<laughs> ขอบใจมาก
โม
ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอมันหันได้อ่ะ
นี่ค่ะ ดู เก็ตช็อตบิลลี่
โอ้โหทำไมชื่อมันแปลกๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยชื่อมัน
มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ามันลอยได้ด้วยหน้ามันลอยได้ด้วยเฮ้ย
แล้วดูเลือด
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเลือดบิลลี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราจะสวยไม่ได้
เอาแบบใกล้ๆแบบนี้นะโอเคโอ้โหเลือดทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะเฮ้ยโอ้โห โอ้โหแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดเหรอเนี่ยเฮ้ยเลือดเฮ้ยถ้ายาวๆกันเออเฮ้ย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 มันตามเฮ้ยเออมันลอยตามเออ
เราต้องแพ้ที่ หัวมาเราต้องไปรีบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ามันลอยตามอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มิมี่อย่าทิ้งเพื่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ ชีวิตเยอะมากเลยอ่ะโอ้เอาอุ้ยเอาหายหายเอาเฮ้ย
ทะลุหน้าต่างปีนหน้าต่างออกไป
เอาเหรอเหรอเอา
เดี๋ยวนะมันเปลี่ยนไหมเฮ้ยนี่มันที่ไหนวะเนี่ย
โอเค อันนี้มันข้างหลังโบสถ์หรือเปล่ามันข้างหลังโบสถ์เอ้ยมันมีกุญแจ
เราต้องวิ่งเข้าไป
อันนี้มันด้านหน้าเลย
เอาเหรอเฮ้ยนี่มันเป็นไอ้นี่สุสานน่ะ
เดี๋ยวก่อนอ๋อเราต้องตอบคำถาม Roblox ให้ถูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรืองแสงเรืองแสง
ผมเคยดูพี่แป้งเล่นแล้ว
เฮ้ยเรืองแสงเรืองแสง มันเรืองแสงอ่ะเดี๋ยวนะไม่รู้ทำเพื่ออะไรไม่รู้ทำไปก่อน <laughs> ไม่รู้ทำเพื่ออะไรทำไปก่อนน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์โอเคอ๋อถ้าไม้กางเขนเราเรืองแสงแล้วอ่ะเฮ้ยพลังชีวิต
แล้วเราต้อง ทุบโลก ผมมีอะไรจะบอกนะมันจะมีโจทย์ผีมันรู้เปล่า
เอาเลยเอ้ยนี่กุญแจกุญแจกุญแจโอเคได้กุญแจแล้วเอาเลยฮะฮะอุ้ย
ผมมีอะไรจะบอก ผมมีอะไรจะบอกมันจะมีโจทย์หนึ่งผีมันจะถามเราว่า1 บวก 1ได้เท่าไหร่
อุ้ยได้8เฮ้อ
และคำตอบที่
เรียบร้อย
คันนี้คิดเร็ว
เราเลยนะเราโดนมัน
เฮ้ยอะไรอะไร
one shot เลยนะ
ทะเลาะกับประตูอีกแล้วเฮ้ยอะไรอะไร
เบิร์ด ลง
เอามีทางลับด้วยอ่ะเดี๋ยวเนาะเฮ้ยเฮ้ยใครดันเราไปเอ้ย
เออ
เอ้ยอะไร
ใครด้านใครด้าน
เอามืดเอาใต้ดินสอง
อ๋อ chapter 2
อ๋อตอนที่สองโอเคโอเคเอางงไปแบบงง
เฮ้ยทีวีแมนทีวีแมนทีวีแมน
เออ อะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอะไรเอ้าเฮ้ยไม้กางเขนกับหัวไม้กางเขนครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ทีวี แมน
เฮ้ยอาชีพ
อ๋อมัน ผมเคยหาข้อมูลอยู่ก็คือไม้กางเขนกับหัวคือแบบพวกคนที่บูชาปีศาจ
ครับ อ๋อเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจใช่ไหม
เอาทีวีแมนเอาใหม่สิ
โอ้ โอเค
ทีวีแมนเอาใหม่ทีวีแมนเอาใหม่
เฮ้ยมีให้กดอะไรด้วยเฮ้ย
เปิดประตูเปิดประตูประตูล็อกอีกแล้ว
เฮ้ยอ๋อมันให้หมุนมันให้หมุนให้หมุนโอเคเอา
โอ้
เอาหมุนสักคนหนึ่งหมุนสักคนหนึ่งโอเคอ่ะเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เอาลงสิเอานี้เอาลงสิเอานี้เอาลง
เอ้าทำไมเอาลงอ่ะ
ไม่มันต้องทำทีวี
อ๋อปริศนาปริศนาอ๋อ โอเคงงง
โอเคดีขึ้น
อ๋อโอเคสีแดงก็ขึ้นสีแดงก็ขึ้นนะโอเคโอ้เอาเฮ้ยเอาให้หล่นหล่นหล่น
โอเค
เอาเอาแล้วไงต่อเอ้
เฮ้ย map door
ยโอเค ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเอ้ย
เหมือน map door เลย
เปิดประตูเฮ้ยประตูมีประตูตรงนี้ขอเข้าประตูตรงนี้ก่อนเฮ้ยมีตาเฮ้ยลูกตาใครอุ้ยอุ้ยเฮ้ยใครมายืนตรงเนี้ยใช่ลูกตาปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ชายหยุดก่อนหยุดก่อน
ฮะฮะ เอออะไรอะ
ผมจะไปต่อบล็อกที่ไหนนะพี่ชายหยุด
เฮ้ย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 โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่มันมีคนยืนมองเราอะเดี๋ยวนะ
โมนาลิซาเปลี่ยนไปโมนาลิซาเปลี่ยนไป
โอ้อ๋อนี่ไงนี่ไงปัดเป่าแล้วฮะปัดเป่าแล้วฮะโอเคฮะอยู่
พี่ชายครับโมนาลิซาเปลี่ยนไป
อุ้ยมีลูกตานะครัวไหนไหนไหนอยู่ไหนกันนะรอด้วย
เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง
อ๋อ
ไปห้องอื่นแล้ว
อ๋อนี่โมนาลิซา
เฮ้ยมีตรงนี้
โอ้โห
มีตาด้วย
โอ้โห
มีนิก้าแฝงตัวในที่มืด
ไม่มันคือ
ไหนอะ
The Mimic มันคือ The Mimic
เออเออเออเหมือน Mimic เหมือนกันแหละ
เนี่ยนิก้าอีกแล้วนิก้าอีกแล้ว
นี่อ๋อนี่คืออ๋อโอเคโอเคโอเค หมดแล้วเฮ้ยนี่เรื่องแสงเรื่องแสงอะไรเรื่องแสงไม่รู้อ๋ออยู่นี่ <laughs> งงตัวเอง <laughs> อ๋อหมดยังอ่ะหมดยังอ่ะโอเค
เอาไปห้อง
เออ
เอาจนกว่าจะมีกุญแจอะ
เอ๊ะ อ๋อให้เราทำไปเรื่อยๆเออเอออ๋อนี่อัน
แล้วไอ้ดำๆนี่มือใครนะ
ลูกคนในตู้หรือเปล่า
นี้ โอเคอ๋อต้องคอยดูสัญลักษณ์ว่าไม้กางเขนเราเรืองแสงอะแสดงว่าปัดเป่าได้ไหนฮะไหนฮะ
กุญแจมือ
ไหนไหนไหนอ๋อ
ลงมาลงมา
อ๋อลงแล้วลงแล้วอุ้ยมีตรงนี้เรืองแสงอะมันเรืองแสงเอาได้กุญแจยังอะ
ยัง
เอากุญแจอยู่ไหน <laughs> กุญแจอยู่ไหนครับเดี๋ยวนะถ้าทำหมดแล้วกุญแจจะโผล่ใช่ไหมหรือว่ายังไงไหนอะไม่เห็นมีอะไรอะลูกตาใครอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเออ
ผมเพิ่งจะได้เล่นแค่ chapter 1เอง chapter 2 ยังไม่เคยเล่นเลย
เอาเหรอ เอาได้ได้แล้วก็ต้องลองหากุญแจ
เอาตรงจะได้ไหมฝีฟิล์มมี่ปิดประตู
ฟิฟิฟิคืออะไร
ผีฟิมี่ปิดประตูผีฟิมี่ปิดประตูอัดหน้าทุกคนเห็น
วันนี้
<laughs> เอาจริงปะเนี่ย
ผมจำได้ไอ้ map ล่าท้าผีนั้นน่ะที่กำลังเคยชวนเล่นน่ะฟิมี่ก็จะชอบปิดประตูอัดหน้าผมตลอดอ่ะ
เอาเชื่อเนี่ย ฮะ เยอะ <laughs> เดี๋ยวนะ
ได้กุญแจ
ก็เลยตั้งชื่อใหม่ว่า
เจอยังฮะเจอกุญแจยังฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรโอ้ยตกใจโอ้ยอะไรอะไรเฮ้ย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 
ไม่ได้
เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> เอาทำไมจู่ๆมัน jump scare ความมืดรอบล้อมคุณเอาแล้วเฮ้ยเอา
ความ อ้าวรถ
เอาเพื่อนโดนขังเอาเพื่อนโดนขังเฮ้ยช่วยช่วยเร็ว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 เสกคาถาให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์กลับมาอ๋อพังแล้วโอเคโอเคโอเคโอ้
ช่วยด้วย ที่มันจะถามว่า
ฮะ
อย่าง1 บวก 1ได้เท่าไหร่เราบอกเกิดปีเท่าไหร่
เนี่ย เอาจริงปะเนี่ยถึงแล้วใช่ป่ะโอเคอันนี้อะไรอ้าวเปิดประตูไม่ได้อ้าวเฮ้ยไฟดับเฮ้ยเฮ้ยเออเอาอีกแล้วอีกแล้วเฮ้ยพวก
แล้ว ลัทธิตัวเหลี่ยมลัทธิตัวเหลี่ยมลัทธิเล
อ๋อ
โปรเจกต์
โก้
พวกนี้มันเป็นลัทธิประหลาดเหรอบูชาปีศาจเหรอ
ไม่ก็ผีอ๋อมันเป็นปีศาจ้แต่ผมจะชอบแต่ผมจะเรียกว่าลัทธิเลโก้
โอ ปัดเป่ามันออก <laughs> ปัดเป่ามันออกไปปัดเป่ามันออกไปอะ
ปอดต่อให้เลโก้
เอาเลยต้องปัดเป่าที่ตัวหรือว่าปัดเป่าที่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยงงนะเนี่ยอะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยโอม
โอ้
อะไรวะ
เราสามารถทำให้ผีล้มได้
อะไรอ่ะ โอเคมันบอกบูชาอ๋ออ๋อทำไป
เฮ้ย ทุกคนเราสามารถควบคุมผีได้เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงอ่ะ
กระทืบผีซ้ำ
เอาชนมันเหรอชนมัน <laughs> ชน ชน
จาก
อุ้ยมันไล่คาถาแล้วอ่ะมันไล่คาถา
แบบผีกลายเป็นแบบบูบี้ผีแล้ว เราจะมาบูบี้ผีกันมาบูบี้ผีกัน
เย โอ้โอ้ เฮ้ยเอาไฟดับเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไหนแล้วอ่ะ
เขาลืมจ่ายค่าไฟไงไฟก็เลยดับ
เอาลืมจ่ายค่าไฟเหรอ <laughs> ลืมจ่ายค่าไฟอุ้ยไฟติดละโอเคฮะ เฮ้ยทางตันไปเนี่ยโอ้อันนี้อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ล่าสุดเขาลืมจ่ายค่าไฟ ไม่
ทางยาวๆแบบนี้ผมเชื่อแหละมันต้องมีอะไรไล่ตามอะไร
โอ้ยโอ้โห เฮ้ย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 
แน่นอน
เฮ้ยระวังตกนะระวังตกนะ
ใช่มันต้องมีอะไรไล่ตามแน่
โอ้ความรู้สึกของเสียงสะท้อนของไม้กางเขน <laughs> คืออะไรอ่ะ เฮียเอาเฮ้ยเอาอีกแล้วควิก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 เฮ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วโอเคโอ้
มันคือกฎข้อพิจิต
เฮ้ย
หอหุ่นไม่ได้คุยอันนี้
อุ่นเหรอนี่ประตูถูกล็อกอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะเปิดไฟก่อนนะเเอาเปิดไฟไม่ได้อ่ะเอาเปิด
นะ
ได้เปิดได้ฮะโอเค
ทุกคนจะเจอตัวเนี้ยเหมือนอะไรสักอย่าง
คืออะไรอะอะไรอะผ้าม่านเหรอเดี๋ยวนะเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเสียงทำไมเสียงเพลงเงียบอ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอานั่นไงไฟดับอีกแล้วไฟดับอีกแล้วเอ้ยเอาอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะไม่ชอบเลยไอ้หุ่นแบบเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดู คุณไม่ได้คุยนะ
เฮ้ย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 ไฟจากเทียนอู้เฮ้ยมันเปลี่ยนรูปร่างไปปะ
หุ่นมันขยับเองหุ่นมันขยับเอง
เออหุ่นมันขยับเองปะเนี่ยเฮ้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 ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฟิมี่เงียบไปสิกูตอกดาบให้เลย
<laughs> ทำไมถึงเงียบไปกำลังอึ้งเหรอ
ว้าว กลัวเหรอ
เจมอยู่
เออยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ฮะเป็นอะไรอ่ะ
จิมมี่กลัวผีเลโก้
เนี่ยกำลัง
อุ้ยเปิดประตูไม่ได้ประตูล็อกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีคนกลัวผี
เอาเหรอ
ล่าสุดมีคนกลัวผีเลโก้
ไม่ฉันกินไอติมอยู่ ไม่ฉันกินไอติมอยู่
ไม่รู้ว่ากดปัดเป่าไว้ก่อนแล้วกดปัดเป่าไว้ก่อนนะเฮ้ยนี่ไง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 เนี่ยอุ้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 ยมันไล่ตามอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไรอุ้ยอะไรอะไร ทำไมมันจู่ๆมัน jump scare ล่ะเฮ้ย อะไรอ่ะอุ้ย เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีใช่
เฮ้ยอะไรกระจกสะท้อนบาปของคุณ
ใครอยู่ด้านหลัง
สวัสดีครับเฮ้ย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 ไม่มีคนนี่เฮ้ยมันเกาะ ผีชัตเตอร์กดติดวิญญาณเอ้ยอะไรอะไรอะไรอ่ะโอ้ความมืดมิดมันจะกลืนกินเจ้าแล้ว เร็วเร็วเข้าเฮ้ย หาหมอโอ้ยเฮ้ยต้องหาหมอผีแล้วทำไมหัวมันหมุนอย่างนั้นได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้จิมมี่โดนผีเข้า
เฮ้ย เฮ้ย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 ช่วยช่วยช่วยเฮ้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 ยปัดเป่าเร็วปัดเป่าปัดเป่ากันเองเนี่ย เฮ้ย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 ช่วยช่วยช่วยเฮ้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 ยปัดเป่าเร็วปัดเป่าปัดเป่ากันเองเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวเราะ
โอ้ผมจะตาย ตาย
อุ้ยพลังเกือบครึ่งหลอดแล้วเอาไปไหนแล้วอ่ะอุ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงไปไหนแล้วอ่ะอุ้ย
อย่า
อุ้ยนี่
ผมจะตาย
ตามหลังกู
นี่คืออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
ออกไปอย่าตามหลังกูอย่าตามหลังกู
ช่วยด้วยผม ช่วยผมหน่อยผมจะตายแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อย่าตามหลังกูอย่าตามหลังกู
โอ้โห น่ารักกู
เฮ้ย
แล้วมันเกาะติดเลยอ่ะอุ้ยมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วเราก็จะตายเหมือนกันอ่ะเนี่ยเออ
เฮ้ยหนังสือ
ดีดีโอ้ยโอ้ยโอ้อ๋อมันจะกระโจนออกมาได้ด้วยเว้ยโอเคต้องระวังฮะ
ฮามี
โอเค
ไม้กางเขนไงไม้กางเขน
<laughs> จัดการมันจัดการ จัดการมันจัดการได้ยังได้ยังเฮ้ยใครอาจจะตายแล้วโอ้โห
ดู
เฮ้ย
เย่หายแล้วเย่
เลือดผม
โอเค
หายแล้ว
เย่เย่เย่เฮ้ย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 โอ้ยมันโมโหกว่าเดิมอีกอะรอบเนี้ยโอ้โหทำไง
ยูเอซี
โอ้ปัดเป่ามันปัดเป่ามันเจ้าจงกลับนรกไปซะ <laughs> อุ้ยอะไรทำไมมีปืนด้วยใครเอาปืนมาใครเอาปืนมายี่สิบปืนอะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเว้ย
อ๋อน่าจะเป็นตาลุงคนนั้นอ่ะ
เอาเหรอเอ้ยมันยืนจังก้าอยู่เนี่ย <laughs> เราจะพบกันอีกครั้งนะเด็กๆเอาไปแล้วเฮ้ย
แล้วไม่แล้วมันก็ยิ้มให้ด้วย โอ้ยนี่ไงลุงมาแล้ว
บาทหลวงบาทหลวง
มันล้วงมันล้วง
อ๋อ
สวัสดีครับหลวงพ่อสวัสดีครับ
แล้วบาทหลวงถือปืนด้วยนะประเด็น
โอ้บาทหลวงคอนสแตนติน
โอ้ บานหลวง
เท่อะ
มีปืน
โอ้หลวงพ่อ
ฮะเขาไม่ได้หัวล้านนะแต่เขา
หลวงพ่อ
ชื่อว่าอะไรหลวงพ่อเฮเรล่า
เดี๋ยว
หลวงพ่อโอเคเขาบอกจะมาปราบปีศาจไปพร้อมกับเราฮะ
ไอ้ฟาเตอร์
Together
ก็ดีแล้วก็ดีแล้วเพราะเขามีปืนอ่ะ
โอเคโอเค โอเคโอเคเอาเฮ้ย
โอเค chapter 3
เฮ้ยผ่านเหรอมันมีกี่ chapter อ่ะ
เล่นจนกว่าจะจบอ่ะจนกว่าจะมีผี
อ๋อ
chapter 3
จนกว่าจะมีผี
การกระทำที่สาม ศรัทธา
ศรัทธา
โอเค
เนี่ยแบบมันเก่าแล้วนะแต่ผมว่ามันก็ยังสนุกอยู่นะ
อุ้ย เอออุ้ยใช้ได้ใช้ได้อยู่เนี่ยโอเค
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
อุ้ยหลวงพ่อมาแล้วเขาทำอะไรอ๋อปัดเป่าปัดเป่า
อ๋อทุกคน มาบูชา
อ๋อหลวงพ่อทำพิธีเราต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วย
เติมน้ำมันเติมน้ำ
ช่วยช่วยหลวงพ่อแล้วโอเค
แต่ฟิมี่ ฟิมี่เขาเล่นในคอม
โอเคครับไปเลยครับไปเลยครับโอเค
ลงชาเขาก็เล่นในคอม
ไม่เขาเล่นในเพจเขาเล่นใน
อย่าว่า เดียว
ในคอมฮะในคอม
เขาเล่นในคอนโซล
เลย
อันนี้ในคอมฮะในคอม
คอนโซล
โอเคเออเออเอา
แล้วเหรอ
อีแอบตรงว่าแต่ฉัน
โอเคเอาได้กุญแจหนึ่งอันอ่ะเอากุญแจมาทำอะไรอ่ะ
ขอถามหน่อย ผมขอถาม
เฮ้ยมีข้างบนอ่ะครับครับ
ผมขอถามหน่อยครับ ขอถามหน่อย
ครับ
เล่นเดินเดินในคอมเป็นแล้วเหรอ
ไม่ถนัดละหมายถึงคีย์บอร์ดใช่ไหมฮะไม่ถนัดเท่าไหร่ฮะแต่ถ้าเป็นจอย controller ได้อยู่ฮะเอากุญแจมาทำอะไรอ่ะได้กุญแจแล้วอ่ะ
ผมถนัด มาก แน่แน่แน่
<laughs> อะไร อะไร Happy Birthday อ่ะ คืออะไรอ่ะอันนี้การเฮ้ยหมีเนี่ยเอาหมีมาทำอะไรอ่ะโอเค หลวงพ่อบอกว่าเห็นหมีหนูไหม <laughs> เห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหม
ไม่อะไม่อันนั้นหมายถึงว่ามันหมายถึงว่าพวกนายพวกแกเห็นหมีตัวนั้นไหม
<laughs> เนี่ยเห็นหมีไหมเนี่ยเห็นหมีไหมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
นี่กระทืบซ้ำเลย
<laughs> เอากุญแจมาทำไมอ่ะได้กุญแจแล้วอ่ะเดี๋ยวนะกุญแจเอ้ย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 มาแล้วมันมาแล้วพูดปุ๊บก็มาปั๊บพูดปั๊บก็มาปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
ดูสิจาก
ปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บปุ๊บ
หมีน่ารักกลายเป็นหมีเนยเปล่าจากหมีเนยน่ารักเป็นหมีเลย
ฮะฮะ เออเฮ้ย
กลายเป็นพี่
หมีเรืองแสงอุ้ยที่มาของคำว่าหมีเรืองแสง
ผมไม่
เอ้ยหมีลอยได้
หมีเนย
เฮ้ย
เฮ้ยหมีลอยได้
มิติใดกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ใช่ครับมันจะจบมิติใดกัน
ยเฮ้ยมันกลายร่างอ่ะเท่อะตัวละครเท่อะ
ไก่น้องอินสี
อุ้ยมันมีปีกด้วยอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะบิลลี่ บิลลี่เป็นของฉันแล้วฮ่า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 
นี่ ไม่
อ่า อ่า
<laughs>
อ่า
เฮ้ยเราต้องช่วยบิลลี่เออ
ไม่บิลลี่ที่จริงบิลลี่เป็นหลานลุงคนนั้นอ่ะ
เอาเหรอเฮ้ยชื่อ
I will
คิวคิวเป็นภาษาแปลกๆด้วยอ่ะ
kill you.
แล้วไอ้คิวนี่มันก็เน้นอะไรแปลก
เออใช่ใช่ใช่เวลานี้แหละโอ้โห
ๆเราต้อง
Survival
เอาเราต้องเอาชีวิตรอดจากตรงนี้เหรอเดี๋ยวนะให้ถึง
เนี่ยวันเอกวันเฮ้ยฟิมี่นาย
เวลา
น้องอินสี
ดูนี่
เอาเหรอ
มันออกมาแล้วเร็วน้องอินสีออกแล้ว
คืออะไรอ่ะ เอายังไงอะเราต้องปราบมันไหมเนี่ยทำไมหลวงพ่อยืนนิ่งเลยอะหลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่อไม่มีบทบาทแล้ว <laughs> หลวงพ่อไม่มีบทบาทเลยอ๋อพูดอยู่หลวงพ่อพูดอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเอาหลวงพ่อเออ เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยมีพลังด้วยอ๋อนี่ไงเราปัดเป่าไม่ได้อยู่โอ
เออใช่มันมองเราด้วยนะมันมองเราด้วย
เค โอ้ เราต้องทำยังไงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพลังชีวิตโอ้ยโอ้ยเอาทำไงอ่ะทำไงอ่ะอ๋อ
แปลกไปด้วยคนที่มันเล่นเปียโนอ่ะ
โอเคโอเคเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วทำฆ่ามันยังไงอ่ะอ๋อหลวงพ่อต้อง
ไม่
อ๋อ
เราจนก่อนหลวงพ่อจะ
อ๋อต้องเอาชีวิตรอดก็คือต้องหลบมันไปเรื่อยๆใช่ป่ะตอนเนี้ยหรือว่ายังไง
ขึ้นชั้นสองที่สองตามที่
รอหลวงพ่อ
โอ้ยไป
ชั้นสอง
ตัว
อ๋อขึ้นชั้นสองอ่ะไปไปไปแล้วเออไหนอ่ะชั้นสองเอาลงชั้นล่างก็ได้ด้วยเออเฮ้ยลงชั้นล่างได้ด้วย เดี๋ยวนะหลวงพ่อสวดมนต์ไม่หยุดเลยอ่ะเดี๋ยว
แต่เพลงมันก็มันแต่เพลงมันอยู่นะ
เดี๋ยวนะหนีเอ้ยหนีขึ้นข้างบนหนีขึ้นข้างบนหนีขึ้นข้างบนก่อนเออ
เออ ไม่หลวงพ่อ
แล้วเราจะปรับมันยังไงอ่ะงงอ่ะเดี๋ยวนะอู
เราต้องเอาตัวรอดไปเรื่อยๆจนกว่า
้ หมดเวลาใช่ไหมอ๋อจนกว่าหลวงพ่อจะไล่คาถาเสร็จใช่ไหมโอ้ย
แต่ผมจะตายแทนแล้วเนี่ยถ้าดูเลือด
เออนั่นดิครึ่งหลอดแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบไม่ทันแล้วหลวงพ่ออะไร
ไม่ผม ไม่ถึงครึ่งเลยที่สามอ่ะผม
โอ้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 
หลวงพ่อ
ไม่อ่ะหลวงพ่อช่วยหน่อยดิหลวงพ่อไล่คาถาจะเป็นเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาได้เรื่องเว้ยคาถาได้เรื่องเว้ย <laughs> By the Lord โอเคเฮ้ยมันได้ผลบอกได้ผลอ้าวบิลลี่ปรากฏตัวแล้วตอนนี้แหละตอนนี้มันอ่อนแอโอเคช่วยบิลลี่ดูบิลลี่วิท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 
บีเดอะ
<laughs> ตอนนี้ลุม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 มันช้าการไล่มนต์อ่ะนะโมตัสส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 ะภะคะวะโตเออไม่ใช่นะสัตว์นะ
แต่ มันจะมีใคร
<laughs> อันนี้
ตอนไหนผมจะได้ตอนไหนผมจะเลือกเพิ่มเนี่ยไม่เชื่อก็ดูเลือดผมดิ
ฮะ เอาเหรอโอ้โหมันเพิ่มพลังชีวิตได้ไหมอ่ะโอ้กลัวเพื่อนตายมากเลยหลบหลบดีๆนะฮะเดี๋ยวจะตายซะก่อนเฮ้ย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 มันฟื้นว่ะมันฟื้นว่ะ
ไม่ได้นอกจาก รอบ
เฮ้ยเฮ้ยอีกรอบเหรอก็ต้องหลบมันเงี้ยเหรอเฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อ
ถ้าเกิดมันหันหน้าใส่มันก็แปลว่า
ทำไมไม่สวดมนต์อ่ะ
ถ้าเกิดมันพยายามจะหันหน้าใส่เรา
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยยังไง เฮ้ยเสียงเพลงทำไมอ่ะ
อืม
เสียงอะไร
นั่น น้ำมนต์กลายเป็นสีดำเลย
อ๋อ อ๋อฟื้นฟูน้ำมนต์ก่อนเร็วเร็วเร็วเราจะเสียเปรียบเร็ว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 อุ้ยมันโอ้ยมันหัวเราะอ่ะฟื้นฟูน้ำมนต์อุ้ยเป็นมือเป็นมือเป็นมือ
มือมาส่งมือมาส่งมือมา
โอ้มันส่งมือโอ้โหต้องรีบต้องรีบต้องรีบเลยต้องรีบเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหมันมีบอลเกนกิด้วยอ่ะ
ผมแนะนำให้
<laughs> บอลเกนกิ
แนะนำให้พี่
เฮีย รีบเอ้ยไปชั้นบนอ่ะเดี๋ยวชาไปชั้นบนนะโอ้โหเลือดโอ้ระวังตายนะระวังตายนะทุกคนระวังตายนะ
ตายก่อนเพื่อนเนี่ย
เออตายยังตายยัง
ยังไม่ตายเลย
โอเคหลบหลบหลบให้ดีครับหลบ <laughs> พูดปุ๊บก็ตายปั๊บพูดปั๊บตายปุ๊บอ่ะเดี๋ยวรอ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 แป๊บนึงนะรอแป๊บนึงดูเพื่อนไปก่อนนะรอ
ใกล้ตายแล้ว อ้าวผมตายแล้ว
บอลลี่ลิโล
<laughs> ทำไมตายสังงั้นน่ะโอ้โหโอ้โห
โนมันต้องใช้ Robux ในการฟื้นฟูเพื่อนน่ะ
โอ้โหปล่อยแบบรัวๆโอเค โอเค
มันต้องใช้ Robux ฟื้นฟูเพื่อนน่ะมันแล้วไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 ยังโหดโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเหลือกี่ <laughs> เต่านอนตายอยู่เนี่ย <laughs> โอเคโอเคมันจะตายแล้วเสียดาย
ผมเกิดใหม่ไม่ได้อะมันต้องใช้ Robux
มันมาดูเพื่อนได้ปะดูเพื่อนอยู่ได้ปะรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะนอนรอไปก่อนนะ <laughs> เฮ้ยฟื้นชื่อเพื่อนได้ปะฟื้นไม่ได้ฟื้นชื่อเพื่อนเพื่อนง่วงอะ โอเคฮะเออโอ้ยใกล้ตายแล้วเอาพี่ว่าทั้งสามครั้งอะทำอย่างเงี้ย3 ครั้งเชื่อดิจงปัดเป่านะโมนะโมนะโมตัสสะจงปัดเป่านะโมนะโมนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมนะโมตัสสะจน
ภะคะวะโต
<laughs> นะโมตัสสะ
ตา
เพื่อนเพื่อนก็นอนอยู่แองแดงอยู่แล้วโอ้โหเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยได้ผลอ้าววิญญาณหลุดจากร่าง <laughs> จุดจุดจุดร่างพูดติดกันแล้ว
แล้วผมล่ะ
วิญญาณหลุดออกจากร่างแล้วอ่ะโอเค หลวงพ่อช่วยหน่อยเร็ว
โน
ทำไมอ่ะมีบาเรียด้วยอ่ะมีเรียอุ้ยอ้าว
อะไรคุณเนี่ย
โอ้
อ้าว
no
ไม่บิลลี่ บิลลี่เหลือแต่กระดูกแล้วอ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตา บิลลี่กลายเป็นมิสตาแล้ว
บิลลี่สิ้นแล้ว
มิสตา
ไม่เอาเฮ้ยอะไรอ่ะเอาเฮ้ยนี่ไงอ๋อนี่ไงเป็นอ๋อขึ้นสวรรค์เว้ยบิลลี่นี่คือ
บิล
แล้วคอยล่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วคอยล่ะ
หลวงพ่อ
ไม่บิลลี่นะ
ไปอยู่บนบิลลี่ทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินขึ้นข้างบนได้ด้วยเฮ้ย
แบบ
เอาล่วงลงมาแล้ว โอเคบิลลี่ได้ไปอันนี้แล้วอ่ะสู่สุคติแล้วอ่ะเอาช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อน
แล้วผมล่ะ แคป ช่วยแคปภาพให้ผมหน่อย
นอน
แคปภาพให้ผมหน่อยผมอยากเห็นสภาพ
ได้เดี๋ยวตอนนี้แคปภาพอยู่ เพื่อนไปสู่สุคติแล้ว
นี่ไงว่า
หลวงพ่อไม่มีบทพูดอะไรเลยหลวงพ่อ
ส่งมาให้ดูหน่อยสิ
ทำไมอ่ะเอาเฮ้ยจบเหรอจบแบบนี้เหรอ
อยู่แบบนี้เหรอ
เอาเฮ้ยอาชีพขึ้นเลยบท
เย่
นี่ไงผมเห็นตัวเองแล้วนี่ไงผมเห็นตัวเองแล้ว
สรุป โอเค เห็นแล้วเหรอโอเคเฮ้ยเอา
เห็นตัวเองแล้ว
อ๋อมาแล้วเหรอเกิดแล้วเหรอเอาเฮ้ยเราอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่บนนี้
ยอดเขาเราอยู่บนยอดเขาขอบคุณสำหรับการเล่นอ๋อ เรามาอยู่ภูเขาเนี่ยหลวงพ่อ
โอ้แสบตาซะเหลือเกิน
โอ้อ๋อได้สรุปด้วยโอเคเอาอันนี้คืออะไรคือจบแล้วเหรอ โอเคฮะโอ้โหสนุกมากๆเลยฮะเพื่อนสิ้นไปหนึ่งคนนะ
บิลลี่แม่งอะโดนสิงเป็นคนแรกแล้วแม่งต้องปัดเป่ากันเองอะ ไม่กระโหลกกระโหลกนั่นน่ะ
สนุกดีฮะสนุกดีฮะ
กระโหลกเรียก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะถ้าใครชอบก็มาเล่นกันได้นะฮะแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะบ๊ายบาย เย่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 
<laughs>
ชานเกมเมอร์